ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผมนะครับ หลังจากที่เรามีคัดการตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้เสร็จแล้ว เราก็มา change color หรือการทำสีในกึ่งของ brown หรือเป็นน้ำตาลธรรมชาติ จากงานทำสีอ๊อดมีการหมักหรือการใช้เป็นแชมพูนะครับ หรือเป็นลักษณะของนะครับดูแลลักษณะของเส้นผม เสร็จแล้วเรามาใช้เป็น hair mask หรือ Rising Moisting Mask ก็คือการหมักหรือการดูแลลักษณะของเส้นผม จบงานนะครับเรามา blow มาไดหรือมาม้วนหลอดลอนในกึ่งของ cooling หรือเซตทรงในทรงทวิกกี้ฟรีสไตล์ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านลองศึกษาหรือลองพัฒนา เอาแนวทางหรืองานคัดงานตัดตลอดจนถึงงาน change color หรืองานเซตทรงในกึ่งของทรงทวิกกี้ดูนะครับนะ จากการที่เรามีการทำเสร็จแล้ว เราก็ม้วนหลอดลอนหรือเป็นกึ่งของ cooling การม้วนหลอดลอนก็เหมือนอดีตกาลนะครับทรงผมผู้ใหญ่แต่ละท่าน ท่านชอบมากก็คือการที่ทำอะไรเสร็จแล้วก็ควรจะต้องม้วนหรืออบนะครับ สมัยก่อนเขามี 7 Day นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เรามีผลิตภัณฑ์มากมาย อาจจะเป็นนะครับโฟม หรือมูสนะครับ หรือเป็นตัวเซตจัดทรง อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นยุคหรือสมัยนะครับ แต่หลายๆท่านนะครับ บางท่านนี้ขออภัยนะครับ ไม่ได้ว่ากล่าวกัน บางทีท่านยังไม่ได้เกิดเลยนะครับว่า 7 Day มันเป็นอย่างไรนะครับนะจากอ๊อดเนี่ยเป็นครูสอนเสริมสวยมา 50 กว่าปีนะครับ ขอเอ่ยนามท่านนิดนึงที่โรงเรียนบางลำพูนะครับ บางขุนพรหมของอาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชเราเป็นครูสอนทุกแผนกนะครับ อาจจะเป็นดัดซอยสียืดนะครับ ตลอดจนถึงงานนะครับ แต่งหน้าเกล้าผม งานแฟชั่น งาน hair show สมัยก่อนนะครับ เราออกรายการช่อง 5 ทุกเดือนนะครับนะของรายการของอาจารย์สมชายนีรวันนะครับ ส่วนนะครับจะมีงานวิสุกษัตริย์ก็คืองานแห่พระป่านะครับ หรือเป็นงานแต่งชุดแบบโบราณนะครับแล้วก็แต่งผมให้พวกดาราหรือนางเอกนะครับ ตลอดจนนะครับแฟชั่นต่างๆ ที่เรามาโชว์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมในอดีตกาลดีกว่านะครับว่าชีวิตนะครับเราผ่านนะครับ การทำงานมาความหลากหลาย ความหมายก็คือ1นะครับมีลักษณะของการทำแฟชั่น 2ทำแต่งหน้าทำผมให้ดารา3นะครับก็คือการต่างจังหวัดเราอาจจะมีลักษณะของการไปโชว์หรือไปออกนะครับเวิร์กช็อปต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นหลักหรือการทำงาน ส่วนงานศึกษานะครับ อาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชท่านเป็นบิดานะครับ พาเราไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี อเมริกา ตลอดจนถึงนะครับ เป็นลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของงานแข่งต่างๆนะครับ ที่อ๊อดไปแข่งรอสเตอร์ดัมนะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือแข่งชิงแชมป์ผมโลก ตลอดจนถึงนะครับ เฮลซิงกิฟินแลนด์หรือเป็นลักษณะของเมืองคานคาแนลที่ฝรั่งเศส อันนี้ก็คือเราเดินตามท่านนะครับ ท่านพาไปตรงไหนเราก็ไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ ที่ออสเอาเทคนิคหรือการทำงานอดีตการที่เราเป็นครูมา 50 ปี เรามาเล่าสู่หรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เอาเก็บความรู้วันละเล็กวันละน้อยนะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาการได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออส และทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดตลอดจนถึงงาน change color หรืองานทำสี หรือลักษณะของงานเคมี ตรงนี้ลองศึกษาหรือลองพัฒนาเอาหลักการ ความหมายของออสก็คือเรามีการแผนหรือแชร์ไป4ช่องทาง คิดจะเรียนคิดจะศึกษา หรือคิดจะพัฒนาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ4ช่องทางไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอคมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมิน <coughs> หรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ศึกษาหรือพัฒนาอาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมทุกรูปแบบแขนงของเสริมสวย ศึกษาได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีและเป็นตัวแทนไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีเพราะนำพาเอาเทคนิคมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางช่อง Facebook Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,400 1,500 EP แล้ว หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ลองไปเลือกวิชาที่ท่านชอบนะครับ ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับ ก่อนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวการทำงานในกึ่งของเคมีสิ่งที่ควรระวังก็คือ1นะครับนะผิวหนังหรือลักษณะของศีรษะเขา2ก็คือดวงตานะครับอย่าให้หยดไปโดนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการ3ก็ดูปลายลายชายแนวของเส้นผมเขาก่อนว่ามีความบอบช้ำหรือการเยินมาขนาดไหน ความหมายก็คือบางครั้งอาจจะมีการฟอกกัดหรือ bleaching นะครับหรือทำลักษณะของการเคลียร์อันนี้ก็คือการที่ทำลักษณะของปลายลายชายแนวอาจจะมีการซ้ำ นะครับหรือไปซ้ำเติมนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าแผลฝีหนองเขาไม่เป็นระคายเคืองเราก็สามารถที่จะลงโคโลครีมได้ส่วนนะครับเส้นผมที่เขาเยินเราอาจจะใช้เป็นตัว repair หรือดูแลนะครับหรือปกป้องของเส้นผมหรือเป็นตัวกระชับหรือการปรับลักษณะของเส้นผมครับวันนี้อ๊อด สมจิตดิษภักดีนะครับหรือเป็น KTO Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงาน change color หรืองานทำสีนะครับมาเผยแพร่มาแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กก็มาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไป ครับจากงาน change color หรืองานทำสีตลอดจนถึงงานดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมปลายลายแชแนวหรือลักษณะของเส้นผมเป็นหัวใจหลักวันนี้ออสใช้เป็นลักษณะของดับบาว <coughs> หรือเป็นกึ่งของน้ำตาลธรรมชาติความหมายก็คือนางแบบเขาต้องการสีผมที่ไม่ดำนักนะครับหรือไม่ลักษณะของสว่างมากแต่ขอให้เป็นธรรมชาติเพื่อลักษณะของการปกปิดหรือลักษณะของเส้นผมที่เขาเป็นลักษณะของผมโคนขาวนะครับส่วนการทำเรามีการลงลักษณะของปลายผมก่อนเพื่อลักษณะของการกระชับหรือการปรับหรือลักษณะของพื้นผมสุดท้ายจบงานนะครับเราค่อยมาเคลียร์หรือลงลักษณะของโคนผมอันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับเอาเก็บความรู้เอาเทคนิคเอาการทำงานในแขนงกึ่งลักษณะของงานเสริมสวยมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนี้นะครับศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับส่วนนะครับการเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไป TikTok เพียงแค่แอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนนะครับการเข้ามาแล้วอยากจะเรียนผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเคมีในแขนงต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ก็ได้จากช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันอ๊อดเอางาน เอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ การเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปตรงนี้ ลองไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย ชอบงานเกล้าผม ชอบงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมี อาจจะงาน permanent งานดัด งาน rebonding นะครับ หรืองานยืด ตลอดจนถึงงานลักษณะ change color หรืองานทำสี ทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษา หรือพัฒนา หรือเอาแนวทางกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,400 1,500 EP แล้ว ตรงนี้ลองไปเลือก หรือเอาสายวิชาที่ท่านถนัด บางท่านที่ชอบนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือชอบงานแต่งหน้า บางชอบเกล้าผม บางท่านที่ชอบงานแข่ง ที่เราไปศึกษาเรียนรู้อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี อ๊อดนำพามาเผยแพร่ มาแชร์ทางช่อง YouTube หลายคนที่ชอบ หลายการที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือไปแท็กเลือกในวิชาที่ท่านชอบ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรี ส่วนก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำผมนะครับ ตรงนี้สามารถศึกษาเรียนรู้ก็ได้ทางช่อง YouTube ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ศึกษาหรือเอาแนวทาง หรืองานต่างๆได้นะครับ ทางช่อง YouTube แล้วอ๊อดมีน้องใหม่นะครับ มาแรง คือทางช่องเรียว ตรงนี้เขาโอเพ่นนะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อน ให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามาคอนเทนต์ หรือพรีเซนต์งานก็ได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับ หลายท่าน มีศักยภาพ มีการทำงาน มีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามาคอนเทนต์ หรือพรีเซนต์ก็ได้ทางช่องเรียว อันนี้ก็คือเป็นงานหรือเป็นหลักการทำงาน ส่วนท่านนะครับอาจจะมีลักษณะแขนงของสายวิชาชีพ หรือความรู้หรือเทคนิคต่างๆ ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับ อาจจะมีประสบการณ์มีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว อาจจะร้อง รำ ทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ตลอดจนถึงสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามาคอนเทนต์ หรือพรีเซนต์ก็ได้ทางช่องเรียว อันนี้ถือว่าเรามาแบ่งปัน หรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเรียว ครับ วันนี้ผม และทีมงานตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผมกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วพบกันหรือเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย